สวัสดีครับทุกท่านครับตอนนี้ผมเดินทางมาถึงจังหวัดอุตรดิตถ์นะ เอ่อเช้านี้เดินทางออกมาตั้งแต่ประมาณสักเจ็ดโมงกว่านะครับใช้เวลาประมาณหกชั่วโมงกว่าเกือบเจ็ดชั่วโมงนะครับมาถึงอุตรดิตถ์ <coughs> มาถึงที่นี่นะครับเราก็ต้องมาที่ เอ่อเป็นอนุสาวรีย์พระยาพิชัยดาบหักซึ่งอยู่ด้านนี้ครับ เราเคยได้ยินกันมานานแล้วนะครับ เอ่อใน ชื่อพระยาพิชัยดาบหักนะครับ คงมีคนหลายคนที่ได้เรียนรู้ประวัติของพระยาพิชัยดาบหักซึ่งก็ทราบดีกันแล้วเป็นเป็นทหาร คู่ใจของเอ่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับหรือพระเจ้ากรุงธนบุรี ประวัติจากที่เราได้เคย อ่านกันมาบ้างได้ผ่านการเล่ามาบ้างนะครับ นะ ก็เอาคร่าวๆนะครับเอาคร่าวๆเพื่อจะได้ทุกท่านได้รู้จักนะครับ เดิมทีเนี่ย พระยาพิชัยดาบหักเนี่ย ก็เป็นคนเป็นคนจังหวัดอุตรดิตถ์นะฮะนะอำเภอพิชัยเนี่ยนะครับหรือเมืองพิชัยชื่อเดิมว่าจ้อยนะ นะทีนี้ในสมัยวัยเด็กเนี่ยท่านก็ โปรดปรานมวยไทยมากเลยมวยนะชอบชอบชกต่อยนะก็ไปฝึกมวยกับครูมวยต่างๆมากมาย จนเก่งกาจสามารถในวัยเด็ก บังเอิญว่าไปพอไปเข้าไปเรียนเนี่ยไปเรียนในวัดนี่นะครับ เออประวัติที่ผมจะเล่านี่บางทีอาจจะสับสนในเรื่องของเอ่อ อะไรนิดหน่อยนะฮะแต่พอเอาเป็นเห็นเห็นกรอบๆว่าประวัติความมาของท่านเนี่ยยังไง เดิมท่านชื่อจ้อยนะมีครอบครัวท่านมีอยู่สี่คนแต่ก็เป็นโรค เอ่อ สมัยก่อนนะครับก็เป็น เป็นไทฟอยด์หรือไงหรือไข้ทรพิษนะเป็นไข้ทรพิษแล้วก็เสียชีวิตไปสามคนเหลือท่านคนเดียว นะ เอ่อครอบครัวท่านก็เป็นชาวนาก็ไปอาศัยวัดร่ำเรียน ก็ชอบชกมวยมากเลย ในขณะนั้นก็มี เด็กๆรุ่นเดียวกันนะ ปรากฏว่าชกต่อย แล้วปรากฏว่าไปชนะเด็กๆนั่นแล้วปรากฏว่าเด็กที่ไปชนะเนี่ยเป็นเป็นลูกของ เจ้าเมืองพิชัย นะ ทีนี้ท่านก็กลัวว่าจะเกิดอันตรายหรือจะเกิดความไม่เป็นธรรมอะไรต่างๆนะท่านก็หนีฮะ กลัวจะโดนถูกทำร้ายหรือไงเนี่ยท่านก็หนีออกจากเมืองพิชัย ไปอาศัยจะไปอาศัยวัด แล้วก็ท่านก็ไปหาที่ร่ำเรียนมวยไปเจอครูมวย ชื่อครูเที่ยงมั้งครับนะครับไปเจอครูเที่ยงหรือครู น่าจะใช่ไหมครับ นะก็ไปเจอครูมวยแล้วกันนะฮะแล้วก็ไปร่ำเรียนมวยนะ จนขณะเดียวกันท่านก็ ฝีมือก็มากขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดนะ ท่านก็ไป ตะลอนตะลอนไปเรื่อยนะไปอยู่ตามวัดแล้วก็ปรากฏว่ามีวันหนึ่งก็มี เอ่อมีการ ชกมวยกันแหละนะ ท่านก็ไปชกมวยแล้วก็ชนะอีกนะ ชกมวยชนะจนท่านก็มีชื่อเสียงว่านะไม่มีใครสู้ท่านได้นะ ในขณะนั้นรู้สึกว่า ท่านก็ได้ไปเรียน ดาบฟันดาบอะไรต่างๆนะ จนมาเอาว่าตัดตัดทอนมาเลยนะครับท่านก็เข้าสู่ ในการเป็นทหารด้วยกันอะไรไหม คือ เหมือนว่ามีมีมี ทาง จังหวัดตากนะครับก็เป็นเป็นทหารจังหวัดตากเนี่ยเข้ามาดูแล้วเห็นฝีไม้ลายมือแล้วสนใจมากเลยว่าเป็นคนที่เก่งกาจสามารถแล้วก็บอกว่าพระเจ้าตากเนี่ยที่อยู่พระเจ้าตากก็ครองเมืองตากเนี่ยนะครับ บอกเป็นผู้ที่ชื่นชอบคนที่มีความสามารถด้านมวยมากเลย ด้านมวยด้านดาบแต่จริงๆแล้วคนที่มาบอกเนี่ย ต้องการที่จะเอาคนมีฝีมือเนี่ยไปคุ้มครองเพราะการเดินทางจากจากจากที่อุตรดิตถ์เนี่ยไปไปที่ที่เมืองตากเนี่ยต้องเจอเสือเจออะไรอันตรายเยอะก็กะไปป้องกัน ก็เป็นจริงนั้นจริงๆครับไปแต่ขณะเดินทางก็เจอเสือนะในขณะที่ท่านเอาไปเนี่ยท่านก็เอาท่านก็เอาเพื่อนรักไปคือชื่อบุญเกิดเอาไปด้วย นะแล้วบุญเกิดปรากฏว่าบุญเกิดก็ไปโดนเสือ ทำร้ายแต่แต่พระยาพิชัยก็ช่วย นะช่วยแต่เมื่อก่อนนะพระยาพิชัยชื่อจ้อยใช่ไหมพอไปอยู่ที่พระแล้วต่อยมวยดังเนี่ยกลัวว่าทางเจ้าเมืองพิชัยจะรู้ว่าชื่อจ้อยแล้วไปต่อยลูกเขานะก็เปลี่ยนชื่อเป็น ทองดี อ่าเป็นทองดีแล้วนะชื่อทองดีแล้วก็ทองดีก็ จะเอาทองดีนี้ไปด้วยทองดีกับบุญเกิดก็ถูกเอาไป แล้วไปที่เมืองตากพูดง่ายว่าจะไปให้พระเจ้าตากดูตัว ขณะที่ไปนั้นก็ไปเจอเสือต่อสู้กับเสือเลยนะ บุญเกิดนี่ก็โดนเสือเล่นงานเอาซะจนย่ำแย่แต่พระเจ้าตากก็ช่วยเอ้ยขอโทษครับพระยาพิชัยก็ช่วย ช่วยจนรอดพ้นจากเสือมาแต่ก็อาการแย่เหมือนกันทั้งคู่ก็ไปฮะไปเมืองตากเสร็จ ตอนนั้นไปเนี่ยมันมีพิธีพอดีพิธีพิธีดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยา พระเจ้าตากก็ดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยาแล้วก็มีการชกมวยกันเนี่ยเปรียบมวยกัน ปรากฏว่าพระยาพิชัยตอนนั้นชื่อทองดี ก็ไปต่อยชนะเขาหมดเลย พระเจ้าพระเจ้าตากเห็นนะชอบ ไปแอบดูแล้วเห็นชอบก็เลยเรียกเข้ามาให้มาทำงานในในเมืองเป็นทหารเลยเนี่ยนะครับ ก็มาชุบเลี้ยงในในเมืองปรากฏว่าพออายุครบยี่สิบเอ็ดปีก็ให้ไปบวช พอบวชได้หนึ่งพรรษาก็เอาเป็นทหาร เรื่องราวมันเยอะแยะหมดเลยนะจนปรากฏว่าพระเจ้าตากก็เอา พระยาพิชัยตอนนั้นก็ให้ชื่อว่าอะไรนะ ให้ชื่อว่าเป็นมีชื่อตั้งชื่อไว้ชื่อนึงแต่ยังไม่ใช่พิชัยนะครับ นะ เป็นชื่อหมื่นอะไรสักอย่างเนี่ยนะ แล้วก็เอาไปเป็นทหารคู่ใจเลยไปตีไปรบ เราต้องเข้าใจก่อนนะว่าเมื่อเมื่อสมัยอดีตกาลเนี่ยจะมีการช่วงชิง แผ่นดินกันอ่าคนนี้ไปตีหัวเมืองนี้ไปปราบหัวเมืองนั้นคนนั้นก็ไปตีเอาคืนเนี่ย พระยาพิชัยด้วยเป็นคู่ใจตลอด พระเจ้าตากก็ รักใคร่ เอาเป็นทหารเอกเลยจนขณะที่พระเจ้าตากก็ไปตีจนเมืองแล้วก็มาตีที่กรุงธนบุรี แล้วก็ปราบดาขึ้นเป็น กษัตริย์แล้วกันนะครับเป็นพระเจ้ากรุงธนบุรี แล้วก็ให้พระยาพิชัยเนี่ย <coughs> ไปครองเมือง อุตรดิตถ์ซึ่งอุตรดิตถ์เนี่ยก็คือเป็นบ้านเกิดเนี่ยเราให้ชื่อว่าพญาพิชัย <coughs> ก็ดูแลเมืองตากนะ พระยาพิชัยก็ก็มีความสามารถอย่างที่บอกนะครับมีความสามารถในการสู้รบ ก็มี ทางเมืองเชียงใหม่เข้ามาตี ท่านก็ไปต่อสู้ไปต่อสู้รบ จนเอาชนะพม่าตีล่นไปได้ครั้งที่หนึ่งไปแล้วพอครั้งที่สองนี่แหละฉายาที่ท่านมาเนี่ยนะคือพระยาพิชัยดาบหักเกิดจากการที่ท่านเสียหลัก แล้วก็ลื่นแล้วก็มือเอามีดเนี่ยปักไว้ที่พื้นปรากฏหักนะดาบหัก ขณะที่ดาบหักเนี่ย บุญเกิดที่เพื่อนคู่ใจขณะที่ดาบเสียหลักใช่ไหม พม่าก็จะเข้ามาฟันแล้ว บุญเกิดก็เข้ามาช่วย เราก็สามารถที่จะจัดการกับพม่าได้แต่ขณะเดียวกันนั้นบุญเกิดก็โดนปืนยิง ซัดเข้ากลางอกเลยฮะ บุญเกิดตาย พระยาพิชัยโกรธแล้วก็เสียใจมากก็ ตีฝ่าวงล้อมมาสามารถตีพม่าตอนนั้นก็เป็นเอ่อใครนะโปโปโปสุพางโปสุพางเข้ามามามาจะมายึดเมืองตากจะมายึดเมืองอุตรดิตถ์มายึดแต่ลับแลเนี่ย ก็ตีถอยร่นกลับไปได้ ก็เลยได้ชื่อขนานนามคนก็เรียกทั่วไปว่าพญาพิชัยดาบหักตั้งแต่นั้นมา แต่ที่สำคัญนะครับ วลีวลีหนึ่งที่ว่า ข้าสองเจ้าบ่าวสองนายมาจากนี้แหละครับก็คือเมื่อพระเจ้ากรุงธน ถูก สำเร็จโทษ ในยุคนั้นนะครับเมื่อสำเร็จโทษเนี่ย กษัตริย์ที่ขึ้นครองสมัยราชวงศ์จักรีนะครับก็คือรัชกาลที่หนึ่งนะพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ก็เรียกเนื่องจากว่าเป็นพระนี่ตอนนี้เขากำลังต่อยมวยนะโน่นโน่นโน่นแต่ผมบอกเนี่ยอาจจะเป็นการบนนะครับ นะ โอเคให้เห็นพอว่า สู้ไม่ได้สู้ สู้ไม่ได้นี่หน้าศาลเนี่ยนะนี่สดๆเนี่ย เพราะพญาพิชัยนี่ชอบชอบมวยมากเลยนะฮะ แล้วก็นี่อาจจะเป็นการบนนะครับ ก็เอาเล่าต่อครับตอนนี้เสร็จปรากฏว่าท่านก็ รัชกาลที่หนึ่งนะพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกก็เลยเรียกมาเพราะว่าถือว่าเป็นเป็นเอ่อเป็นทหารเอก ของพระเจ้าตากซึ่งถูกเอ่อ ปลงพระชนไปแล้ว ก็เรียกมาว่า จะสวามิภักดิ์แล้วมามาอยู่ร่วมกันไหม นี่แหละฮะ พระยาพิชัยบอกว่าข้าจะไม่เป็น ข้าสองเจ้าบ่าวสองนายขอตายตามพระเจ้าตากไปก็เลยถูกประหารชีวิต ก็เลยขอให้ ถ้าตายไปแล้วเนี่ยขอให้ลูกเนี่ยได้รับราชการในพระองค์แล้วกัน ตั้งแต่นั้นก็เลยลูกก็ได้เข้ารับใช้รัชกาลที่หนึ่งในราชวงศ์จักรี และเป็นที่มาของต้นตระกูลของพระยาพิชัยดาบหักเนี่ยนะครับ ก็คือต้นตระกูลก็คือ ต้นตระกูลวิชัย เอ่อวิชัยขัน ขันคะ วิชัยขันธคะเรื่องไงเนี่ยครับนะเป็นต้นตระกูลนี่แหละเป็นที่มาของพระยาพิชัยดาบหักตรงนี้แหละ